สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำตาข่ายนะครับ กันแมวออกแล้วก็กันนกเข้ามานะครับ ก็คือตาข่ายผมมีอยู่แล้วแหละแต่ห้องเก่าก็ไปรื้อมา ก็ใช้ cable tie กับลวดมัดเอานะครับ ก็ ยุ่งยากนิดนึง เมตรละประมาณ หกเจ็ดสิบ บาทนะครับ หกเมตรก็ประมาณ สี่ร้อย ประมาณเนี้ย
โอเค ติดตะข่ายนะครับ ใช้ cable tie ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวผมว่าจะเอาลวดมัดอีกทีนึงนะ ไปไหนแล้วเมื่อกี้มีคนปีนขึ้นมานะ ปีนขึ้นมาบนบันได นี่นี่นี่ ถั่วดำปีนมาทำไมคะ ซนจริงๆเลยโก้ โอ้ <laughs> เด็กหญิงถั่วดำ เป็นไงเด็กๆโอเคตะแกรงก็เรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่ได้ทำที่แขวนผ้านะกำลังคิดดูจะทำยังไง จะเอาผ้าใบมาติดกันฝนสาดยังไง จะลูดข้างๆหรือชักลอกบนลงล่างเดี๋ยวค่อยคิดนะ ยังคิดไม่ออก มันคิดอะไรหลายอย่างนะครับ พื้นที่มันไม่ค่อยลงตัว ย้ายห้องเก่ากว่าจะจัดลงตัวสองเดือนนะผมอะ ว่าไงแสนแสบ นุดเดี้ยงแล้ว ป้ายชื่อลบเหรอ นุดเหยียบตะปูอ่ะ
ทำไมเซ่อซ่าจังเลยนุช
เดี๋ยวให้อาหารแสบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปรับตัวเล็กกับมะขาม ต้องขึ้นไปเอากระเป๋าใบหนึ่ง ขาไปมันเป็นตะกร้าสองใบไง แต่ว่า ทยอยไปเนาะ ถ้ากลับพร้อมกันเดี๋ยวใส่ กระเป๋ามาตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ตะกร้ามาตัวหนึ่ง ตะกร้าเปล่าก็ซ้อนกับตะกร้า เอาเร็วๆแซบ เอาแซบไปกินข้าวปะ ไปรับไปรับตัวเล็กกับมะขามมานุชไหม
เราไม่ไปหรอกนุช
ตัวเล็กนี่ก็แสนแสบเลี้ยงมาเหมือนกันนะครับ เล่นกับแสนแสบตั้งแต่เด็ก
ตัวเล็กมันชอบมาเล่นกับเราเราไม่ชอบได้ชอบเล่นกับมันซะหน่อย
ไปไปกินข้าวดีกว่าปะเดี๋ยวเมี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 ยวมานี่มานี่ตามมา เร็วๆแสนแสบ เร็วๆ ตามมา สัมภาษณ์มะขามหน่อยลูกจำพ่อได้ไหมครับ ไปอยู่กับหมอสามเดือนเลยลูกเออ สงสารเขาแล้วต้องฉีดจีฉีดยาทุกวันเนาะเป็น เอฟ ไอ พี เนาะ เออ กลับมาอยู่บ้านเราครบสมาชิกแล้วลูกครบแล้วนะ นะครับ ยังดื้อเหมือนเดิมไหม เออถั่วดำ เอ ถั่วดำมันร้ายนะเนี่ย ไปขับขาไปมะขามไปตะกร้าเล็กนะครับขากลับมานุ่มตะกร้าใหญ่ ยังไงลูกยังไงลูกจำกันได้ไหมมะขามจำพี่ได้ไหม แต่จำพ่อไม่ได้หรอกเพราะย้ายมาใหม่ตัวเล็ก ตัวเล็กก็มุดเข้านี่อย่างเดียวเลยเข้าซอกอย่างเดียวเลยลูก ขี้กลัว ถั่วดำจำถั่วดำได้ไหมหางฟูเหรอ มะขาม มะขามไม่มียามากินด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องถามคุณหมออีกทีนึงว่ายังไง แล้วก็มีนัดอีกตอนไหนก็ยังไม่ทราบเพราะว่า ไปรับที่สาขานี้ก็คือคุณหมอเขาอยู่พระโขนงเนาะ อันนี้ที่สาขาตรงเฉลิมพระเกียรตินะครับ